สภาพความเสียหายของรถยนต์กระบะหลังจากฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้มีน้ำป่าไหลหลากมาตามลำห้วยแม่ลาพัดพารถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ลอยไปกับกระแสน้ำเป็นระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังมีน้ำป่าและดินสไลด์ในอีกหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สะเรียงมีน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 108 ช่วงระหว่างอำเภอแม่สะเรียงถึงตำบลแม่เหาะ
ถนนสาย 108
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดมกำลังช่วยเหลือประชาชน จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในริมแม่น้ำแม่สะเรียง และที่ราบลุ่มให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากหลังพบปริมาณน้ำแม่สะเรียงระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ท่วมพื้นที่ราบลุ่มบริเวณถนนทางเข้าบ้านป่ากล้วยและพื้นที่ทางการเกษตรบริเวณสะพานบ้านทุ่งพร้าวบ้านลุ่มหน่วยงานต่างๆอยู่ระหว่างลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและติดตามสถานการณ์น้ำแม่สะเรียงอย่างใกล้ชิดค่ะ